ไม่มีพระเจ้า หลังชีวิตแห่งความตาย พี่น้องจะได้เข้าสู่สวรรค์ เพราะมีแค่สองที่คือสวรรค์กับนรก แต่ถ้ามีพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาชีวิตหลังความตาย พี่น้องก็จะได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ ผมเป็นคนหนึ่งเชื่อพระเจ้าเพราะว่ากลัวตายใช่ไหม ตายแล้วไปไหนไม่รู้
แค่แบบหมาก็เหมือนกัน ไม่ชอบเลยตรงนั้นแหละ
พี่น้องครับ ความสงสัยก็เป็นอะไรครับ อุปสรรคอย่างหนึ่ง ความเย่อหยิ่งจองหองก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง ความน่าซื่อใจคด ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง น่าซื่อใจคด บางคนนะครับ ตัวก็อยู่คริสตจักรใช่ไหม อยู่ในโบสถ์ แต่ใจไปไหนก็ไม่รู้ ภาษากรีกหมาย หมายความว่าไงไหมครับ คนที่น่าซื่อใจคดนั้น คนที่โพคริต หมายถึงคนที่ไม่ได้ถูกกำหนดโดยพระเจ้า เขากำหนดชีวิตของเขาเอง เอาพระเจ้าก็ได้ไม่เอาพระเจ้าก็ได้แล้วแต่ และความคิดทุกอย่างที่มาจากมนุษย์ ในวาระสุดท้ายของโลกนี้ มีความคิดที่เป็นของมนุษย์มากมาย บอกว่ามาจากพระคัมภีร์ มีความคิดอะไรบ้าง ทุกคนต้องทำตามบทบัญญัติ ทุกคนต้องทำตามอะไรครับ โอ้โห บทบัญญัติมันเคร่งครัด คำสอนของฉันเป็นอะไรครับ ได้ยินไหม ผมเคยเทศนาไปสองอาทิตย์แล้ว คำสอนของฉันเป็นของ ของแท้ วัยรุ่นเขาชอบพูดกัน ของแท้ ของฉันเท่านั้นที่เป็นของแท้
ข้าวเลย เอาจานใหม่ไปกิน
อย่างแรกที่เราจะต้องทำคือทุกอย่างที่ถ่วงอยู่
ไฟไหม้อยู่ตรงนั้น
อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ นักพระคัมภีร์คนหนึ่งได้อธิบายบอกว่าทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ คืออะไรครับ ความกังวลและความกระวนกระวาย ในคำอุปมาของพระเยซูเรื่องผู้หว่านพืชนะครับ มีดิน มีดินสี่ชนิด แล้วสาเหตุที่เมล็ดที่ตกในกลางต้นหนามไม่เกิดผลเพราะอะไรครับ เพราะต้นหนามงอกขึ้นมาแล้วก็ปกคลุม เพราะว่าพระคัมภีร์ได้บอกเราไว้ครับ และเมล็ดซึ่งหว่านกลางหนามนั้นได้แก่บุคคลที่ได้ฟังพระวจนะ แต่ความกังวลของโลกและการล่อลวงของทรัพย์สมบัติรัดพระวจนะเสีย รัดพระวจนะนั้นเสียจึงไม่เกิดผลในมัทธิวบทที่สิบสามข้อที่ยี่สิบสอง อะไรรัดพระคำของพระเจ้าที่ทำให้เราไม่เติบโต เราทุกคนไม่เหมือนกันนะครับ อะไรบ้าง ที่คอยรัดเราไม่ให้เราเติบโตกับพระเจ้า อย่างแรกที่เราต้องตัดทิ้งคืออะไรครับ อะไรที่มันถ่วงอยู่อะ หมายถึงอะไรครับ อะไรที่คอยรบกวนเรา ไม่ให้เราเติบโตกับพระเจ้า วันต่อวัน อย่างที่สองคือบาปที่เกาะแน่น บาปที่เกาะแน่น นักศาสนศาสตร์หลายคนตีความว่าบาปที่เกาะแน่นคือบาปของการไม่เชื่อ เราจะทิ้งสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร เราต้องมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้า พี่น้องครับ บาปอะไรของเรา ที่คอยรังควานเราที่จะไม่ทำให้เรานั้นเติบโตกับพระเจ้า นิสัยที่ไม่ดีของเรา แต่เราทำไมครับ เรายังรักษามันไว้ ทั้งๆที่เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ดี แต่เรายังเก็บรักษามันไว้ คิดว่าไม่มีใครรู้ใช่ไหม ก็เลยพยายามทำไมครับ ซ่อนไว้ พี่น้องครับ เราอาจหลอกคนอื่นชั่วคราวได้ แต่เราหลอกลวงพระเจ้าไม่ได้ และสิ่งที่สำคัญเราหลอกตัวของเราเองไม่ได้ พระเจ้าทรงรู้ทุกอย่าง ไม่ว่าบาปนั้นจะเล็กขนาดไหนก็ตาม พระเจ้าทรงรู้ความคิดของเรา ซึ่งเรายังไม่บอกใครเลย ในโคโลสีบทที่สามข้อที่แปดที่เก้าบอกไว้อย่างนี้ แต่บัดนี้ท่านทั้งหลายจงละทิ้งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด คือความโกรธ ความฉุนเฉียว การคิดร้าย การใส่ร้าย คำพูดหยาบโลนที่ออกจากปากของท่าน อย่าพูดโกหกต่อกันและกัน เพราะว่าท่านได้ปลดนิสัยมนุษย์เก่ากับพฤติกรรมของมนุษย์นั้นแล้ว และในพระธรรมโรมนะครับ บอกเราไว้อย่างนี้ กลางคืนล่วงไปมากแล้ว และรุ่งเช้าก็ใกล้เข้ามา ให้เราเลิกบรรดากิจการแห่งความมืด และสวมเครื่องอาวุธแห่งความสว่าง ให้เราประพฤติตัวเรียบร้อยสมกับเวลากลางวัน ไม่ใช่เลี้ยงเสพสุราเมาไม้ ไม่ใช่หยาบโลนลามก ไม่ใช่วิวาทริษยากัน ในพระธรรม ในพระธรรมโรม ให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ และบาปที่เกาะแน่น เพื่อที่เราทำไมครับ เพื่อที่เราจะได้มี เพื่อที่เราจะได้รับผลการแข่งขันที่ดีในชีวิตของเรา พระคัมภีร์ในโคโลสีบทที่สามข้อที่แปดที่เก้าบอกว่าอะไรมีอะไรไหมครับความโกรธ โกรธได้ไหมครับพี่เคยโกรธไหมไม่เคยโกรธ คริสเตียนหลายคนบอกว่า ให้ตะวันตกดินท่านยังโกรธอยู่ มีใครทำได้สักคนไหม บางคนโกรธข้ามวันข้ามคืนบางคนโกรธข้ามปีเลย ผมเป็นคนหนึ่งที่โกรธนะครับ ผมเป็นมนุษย์ แต่พระคัมภีร์ข้อนี้ความหมายที่แท้จริงไม่ใช่แบบนั้นพี่น้องพระคัมภีร์ภาษาเดิมบอกว่าเมื่อเราโกรธอย่าทำให้ใจของเรานี่เป็นเหมือนดวงอาทิตย์ หมายถึงว่าอะไรครับ เมื่อใจร้อนทำไม เช่นผมโกรธกับพี่เมื่อผมใจร้อน ตี ไม่ใช่ว่าโกรธข้ามคืนข้ามวันไม่ได้ เมื่อใจร้อนทำให้ใจของเราเป็นดวงอาทิตย์ไหมครับ ใครไปอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ได้ไหม ไม่ได้ตาย เมื่อใจของเราเป็นดวงอาทิตย์คู่คู่กรณีที่อยู่ข้างๆเราทำไมครับ ตีตายใช่ไหม ในภาษากรีกบอกว่าอย่าให้ใจของเราเนี่ยเหมือนดวงอาทิตย์ ร้อน แล้วก็ทำร้ายคนอื่น เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆเลย พระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าเมื่อเราโกรธเราอย่าทำใครอะไรครับ อย่าทำร้าย อย่าทำร้ายคนอื่น เดี๋ยวหลายคนบอกว่าอาจารย์โก้สอนผิดไม่ใช่พี่น้องไปเปิดพระธรรมพระคัมภีร์เดิม ภาษากรีกได้ เพราะฉะนั้นหนุนใจเราทั้งหลายนะครับ บาปที่เกาะแน่นความฉุนเฉียว การคิดร้าย การใส่ร้าย พี่น้องเคยโดนใส่ร้ายไหม ผมเนี่ยเป็นชีวิตประจำวันเลยนะโดนใส่ร้ายตั้งแต่ยังตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มเรียนพระคัมภีร์เนี่ยโอ้โหโดนไม่รู้กี่กี่เรื่องแล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อเราโดนใส่ร้าย พูด ใส่ร้ายชีวิตของเรา ขอให้เราคิดถึงอะไรครับพี่น้องจำได้ไหม ที่เพชรบุรี ให้เราคิดถึงโครงการอะไรนะที่บ้านผู้ปกครองมานะ โครงการอะไรนะครับ โครงการช่างหัวมัน ถ้าใครใส่ร้ายพูดร้ายให้เราไม่ดีให้เราคิดถึงโครงการช่างหัวมันที่เพชรบุรีบ้านผู้ปกครองมานะ เวลาผมกลับบ้านผมก็วิ่งผ่านทุกครั้ง เพราะฉะนั้นแต่เราอย่าเป็นคนแบบนั้น เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าครับท่านได้ปลดวิสัยมนุษย์เก่า กับพฤติกรรมของมนุษย์นั้นแล้ว พระคัมภีร์บอกว่ากลางคืนก็ไปมากแล้วรุ่งเช้าก็เข้ามา ให้เราเลิกบรรดากิจการแห่งความมืด เมื่อคืนมีอะไรที่รังสิตพี่น้องรู้ไหม เมื่อเช้าผมดูข่าวตกใจเลย กระเทียม กระเทียมนัด นัดต่อยกันนะพูดง่ายๆนัดเคลียร์ใช่ไหมนัดเคลียร์เคลียร์กันลงตัวแล้วผมไม่รู้โอ้โหแต่เห็นเขาลงโอ้โห หลายร้อยคนน่าจะเป็นพันคนแล้วมันเยอะเยอะมากนะ ทำไมเขาไม่นัดกันกลางวันนะ ถ้ากลางวันตำรวจจับหมดเลยนะ คนนัดกันกลางคืนเนี่ยตำรวจก็คง ยุ่งวุ่นวาย ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นให้เราเลิกวิธีการของกลางคืน และสวมอะไรครับ อาวุธแห่งความสว่าง เมื่อเราเป็นผู้เชื่อให้เราประพฤติตัวสมกับเวลาของกลางวัน ไม่ใช่กินดื่มกันอย่างสนุกสนาน ไม่ใช่ทะเลาะเบาะแว้งกัน พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราได้ละทิ้งทุกอย่าง ที่ถ่วงเราอยู่ บาปที่เกาะเราไว้แน่น เมื่อเราละทิ้งสิ่งเหล่านี้ เราจะได้รับผลการแข่งขันที่ดี ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับ เขาเป็นนักฟุตบอลที่เก่งมาก ในรุ่นรุ่นเดียวกัน เขาไม่ค่อยมาซ้อม เพราะเขาคิดว่ายังไงโค้ชก็เลือกเขาอยู่แล้ว สุดท้ายโค้ชไม่เลือกนะครับ โค้ชเอาคนที่ซ้อมสม่ำเสมอ เขาคิดว่ายังไงอาจารย์ก็เรียกอยู่แล้วแหละ สุดท้ายเขาเป็นคนแรกที่โดนตัดออก จาก การคัดตัวนะครับ พี่น้องรู้ไหม เพื่อนผมคนนั้น ในปีนั้นแหละ ที่เราได้แชมป์กรมพละประเภทคอที่สนามกีฬา กลางจังหวัดประจวบ โดยที่ไม่มีเขาตอนแรกเราก็กังวลนะ เพราะเขาเป็นกองหลัง เขาเป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากนะ ในรุ่นเดียวกันเนี่ย เขาเป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากเลย หลังๆเขาไปติดยาติดอะไร เขาเลยไม่ค่อยมาซ้อม อาจารย์ก็เลยเอาเขาออกไป
ไม่เล่นหรอก
และปีนั้นมันก็ทำให้เราได้แชมป์ที่ประจวบ
นี่จะไม่เอาวางสีแดงเนี่ย
อะไรที่ทำให้เรา อะไรที่ทำให้เรา อะไรเป็นอุปสรรค กับชีวิตของเราในการเติบโตกับพระเจ้า ให้เราละทิ้ง ให้เราตัดทิ้ง อันนี้ตอนที่ผมอยู่บ้านผมก็ลืมทุกทีนะครับ พอใช้ PowerPoint มันก็จะขึ้น
ก็ไม่ได้เหรอ ไม่เอาไม่ได้
การที่เราจะเป็นคนที่ ได้รับเหรียญ เราจะต้องทำไมครับวิ่งแข่งด้วยความทรหดอดทน ขอให้เรายังคงวิ่งแข่งด้วยความทรหดอดทนในการแข่งขันที่อยู่ข้างหน้าเรา ในบทที่สิบเอ็ด พยาน ก็คือคนที่ทำไมครับ พยานก็คือคนที่ต่อสู้เพื่อความเชื่อ ถ้าคนเหล่านั้น เลิกวิ่ง เลิกเชื่อ เขาก็จะได้รับความพ่ายแพ้คำว่าวิ่ง ในภาษาเดิมคืออะไรครับ วิ่งไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมีคนเปรียบ ชีวิตคริสเตียนเป็นเหมือนกับนักวิ่งอะไรนะครับ
มาราธอน
นักวิ่งมาราธอนกีฬามาราธอนเป็นผมเป็นกีฬาที่ผมไม่ชอบกีฬาวิ่งเป็นกีฬาที่ผมไม่ชอบที่สุดในชีวิตแล้วนะมันไม่มีอะไรทำนอกจากวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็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 วิ่ง ฟุตบอลมันยังจะได้เตะตุบตุบตับตับปิงปองก็ยังเตาะกระตอกกระแดกวอลเลย์บอลก็ยังมีแต่กีฬาวิ่งเป็นอะไรที่วิ่ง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 แล้วก็วิ่งอย่างเดียวนะ ในชีวิตผมกีฬา ชนิดเดียวที่ผมไม่เคยอยากเล่นคือกีฬาวิ่ง โอ้โหไม่มีอะไรทำก็ต้องวิ่ง เพราะฉะนั้น วิ่งไปเรื่อยๆ ไม่ใช่วิ่งครั้งเดียวจบ คริสเตียนทุกคนเราทำไมครับกำลังวิ่งแข่งฝ่ายวิญญาณไม่ใช่ในเฉพาะในอดีต ไม่ใช่เฉพาะปัจจุบันแต่อนาคตด้วย จนกว่าใครจะมาครับ จนกว่าพระเยซูคริสต์จะมาหรือจนกว่า เรา จะไปหา พระเจ้า ผมไม่ได้บอกว่าทุกคน ผมไม่ได้บอกว่าทุกใครที่นี่จะไปไม่ใช่อย่างนั้น หมายถึง เมื่อเราหยุดวิ่งเมื่อพระเยซูคริสต์มาหรือเมื่อเรากลับไปหาพระเยซูคริสต์ แต่พี่น้องครับไม่ใช่ทุกคนที่วิ่ง ไปถึงจุดหมาย เมื่อเรายังวิ่งแข่งอยู่บางครั้งเราอยากเลิก เพราะว่าอะไรครับ เกิดความสงสัยในในข้อที่ผ่านมา เอ๊ะพระเยซูคริสต์บอกจะมา จะมาเลยนะพระเยซูคริสต์บอกว่าจะมา จะมาเลยนะครับ เราจะมาใน ยี่สิบแปดแล้ว สองพันยี่สิบแปดแล้ว พูดไว้เมื่อหลายปีแล้ว ไม่มาสักทีใช่ไหม โอ้โห ไปต่อหรือพอแค่นี้นะไปต่อหรือพอแค่นี้หนุนใจทุกคนเราไปต่อไหมนะครับ
ไปต่อครับ
เราต้องไปต่อนะครับเราอย่าเลิก บางครั้งเราอยากเลิกเพราะว่าไม่ตรงกับความคิดของเราบางครั้งเราอยากจะนั่งลง ก็ทำไมครับ อยากนั่งลงอยากเลิกเชื่อ พี่น้องจะเป็นคริสเตียนแบบกระต่ายหรือพี่จอนพี่น้องจะเป็นคริสเตียนแบบเต่า อาทิตย์ที่แล้วผมยกตัวอย่างกระต่ายกับเต่า เมื่อเต่าเห็นกระต่ายวิ่งมา เต่าเร่งความเร็วไหมครับ เร่ง เต่าไม่ได้เร่งความเร็ว เต่ายังคงวิ่งต่อไปด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอ แต่กระต่ายเป็นไงครับโอ้โหใส่ใส่ ใส่สุดเกียร์แล้วถ้ารถก็ใส่เกียร์สปอร์ตไปแล้วก็ยังไม่ทันเนี่ย เพราะอะไรครับนั่ง สบายสบาย คิดว่าเดี๋ยวก็ไปถึง พอไปถึงปุ๊บ พี่น้องเคยดูหนังไหม ประเภทพระเอกวิ่งมาแล้วประตูกำลังจะปิดแล้วก็จุ๊บเข้าไปอ่ะหนังฝรั่งชอบทำอย่างนี้ใช่ไหมครับเออสไลด์เข้าไปชีวิตคริสเตียนเราไม่ได้มีแบบนั้นนะครับ ไปถึงปุ๊บประตูสวรรค์ปิดจบ วิ่งมาแทบตาย มาตกม้าตายใช่ไหมครับ เราจะต้องวิ่งแข่งด้วยความทรหดอดทนหมายถึงวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เราจะวิ่งไปเรื่อยๆเพราะเรามีรุ่นพี่แห่งความเชื่อซึ่งปรากฏอยู่ในในบทที่สิบเอ็ดพวกเขาวิ่งไปด้วยความทรหดอดทนพวกเขาวิ่งด้วยความพยายามพี่น้องรู้ไหมในประวัติศาสตร์คริสตจักร ใครเผากรุงโรมครับ เอ๊ะจะทำให้ผมใจเสียที่ผมพูดไปหลายรอบแล้ว เนโร เนโรเผากรุงโรมแล้วบอกว่าใครเผา คริสเตียนเผา คริสเตียนก็โดนครับ โอ้โหไม่ได้ เมื่อก่อนผมผมเลี้ยงเด็กแล้วมีคนหนึ่งชื่อมัทธิวนะครับแล้วก็ทุกอย่างทุกคนก็จะชอบ โทษไอ้ตัวเล็กไงเขาพูดอยู่คำหนึ่งอะไรไหมครับ อะไรอะไรก็โทษหนูโทษหนูหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเขาชอบพูดอย่างนี้เด็กคนนี้ ตัวเล็กๆสมัยรับใช้อยู่ที่กรุงเทพ คริสเตียนไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับสุดท้ายพวกเขาโดนลงโทษ จับบางคนโดนย่างทั้งเป็นแต่พวกเขารักษาความเชื่อของพวกเขาไว้ เราจะไม่มองดู ในขณะที่เราวิ่งเนี่ยเราจะไม่มองดูสภาพแวดล้อมข้างๆเรา เขาบอกว่านักกีฬาที่ดี นักกีฬาวิ่งมาราธอนที่ดี เขาจะต้องมองที่ตัวเอง เขาไม่ได้แข่งขันกับคนรอบข้าง แต่เขาแข่งขันกับตัวของเขาเอง คนที่วิ่งมาราธอนนั้นเป็นคนที่แบบโอ้โหต้องมีปอดที่ใหญ่ด้วย ต้องผ่านการฝึกฝนอย่างดีด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเรามองดูปัจจุบัน ประเทศเราก็ใกล้เคียงโสโดมโกโมราเข้าไปที่ทุกทีแล้วใช่ไหม โอ้โห เอาสิ่งที่ผิดยกขึ้นมาถูกหมดเลยครับ ตอนนี้ เอาสิ่งที่ผิดกฎหมายทำให้ถูกกฎหมายหมด
จดทะเบียนด้วย
มันไม่ได้ไม่ได้ลงทะเบียน ไม่ใช่เงินหมื่นบาท ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เงินหมื่นบาท
ใช่ไม่ใช่ ที่ว่าไอ้ผู้ชายว่าผู้ชายว่าแต่งงานกันได้
อ๋อ อันนี้จดทะเบียน อ๋อ ผมได้ยินว่าลงทะเบียน ได้ยินว่าลงทะเบียน เพราะว่าไอ้ดิจิตอลหมื่นหนึ่งเอาไป อ๋อ จดทะเบียน อ๋อ ยิ่งกว่านั้นครับ ตอนนี้ อยาก ใครอยากจะ ได้ยินข่าวจะมีคาสิโนใช่ไหม ลองไปเสี่ยงโชคไหม อ้าว ไม่ใช่นะ ไม่ได้สนับสนุนนะครับ ไม่ใช่ ขอบคุณพระเจ้าเราไปแทงมา โอ้ ไม่ใช่นะพี่น้อง ไม่เอาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามองดูรอบข้างเรา โอ้โห บ้านเมืองของเราเต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่ หนุนใจพี่น้องก็คือ อาจารย์เปาโลบอกไว้ในโรมบทที่แปดข้อที่สิบแปดบอกว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าความทุกข์ลำบากแห่งสมัยปัจจุบันไม่ควรเอาไปเปรียบกับศักดิ์ศรีซึ่งจะเผยให้แก่เราในอนาคต เวลานี้เราอาจจะเจอกับความทุกข์ยากลำบาก มีนักศาสนศาสตร์ มีนักนักพระคัมภีร์คนหนึ่งบอกว่าในวาระสุดท้ายของโลกนี้ ไม่ใช่เฉพาะคริสเตียนเท่านั้นที่จะไม่รับเครื่องหมายของซาตาน แต่จะมีคนที่เป็นพุทธแท้ มุสลิมแท้ เขาจะไม่รับเครื่องหมายของมันด้วยนะ อันนี้ไม่รู้ แต่เขาตีความอย่างนี้ มันจะไม่ใช่ มันจะไม่ใช่มีเฉพาะเราเท่านั้น หนุนใจเราเมื่อเราวิ่งหนทางแห่งความเชื่อของเราเนี่ย กีฬาแห่งความเชื่อของเราเนี่ย เราจะต้องวิ่งด้วยความสม่ำเสมอ ถ้าเราวิ่งแข่งด้วยความพยายาม ดำเนินชีวิต ที่ติดสนิทกับพระเจ้า พระเยซูคริสต์บอกว่าวันหนึ่งเราจะได้รับความชื่นชมยินดี ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่เจ็ดบอกว่าอะไรครับ เพราะว่าเราดำเนินชีวิตโดยความเชื่อไม่ใช่โดยสิ่งที่ตามองเห็น ถ้าเราปรารถนาจะได้รับเหรียญทองแห่งความเชื่อ เราต้องทำไมครับ วิ่งแข่งด้วยความพยายาม วิ่งแข่งด้วยใจที่ไหมครับ จดจ่ออยู่ที่พระเยซูคริสต์ ในข้อที่สามบอกว่าครับท่านทั้งหลายจงคิดถึงพระองค์ผู้ทรงยอมทนต่อการคัดค้านของคนบาปเพื่อท่านจะไม่อ่อนล้าและไม่ท้อใจ มีที่ไหนในโลกนี้ พูดไปก็ กลัวจะนั่นนะ เอาโจรไปแลกกับ คนดีอ่ะมีที่ไหนครับ บ้านบ้านเราใกล้เคียงนะครับ เอาโจรไปแลกกับคนดี ปล่อยคนนั้นเราก็ฆ่าพระเยซูเสีย พระเยซูคริสต์มีค่าไม่เท่าโจร คนหนึ่งในเวลานั้น แต่พระเยซูคริสต์ยอมทนทุกข์ เพื่อเราทั้งหลาย สุดท้ายให้เราทำไมครับ จับตามองดูพระเยซูคริสต์ โดยจับตามองที่พระเยซูผู้บุกเบิกทางความเชื่อและผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ เมื่อนักกีฬานะครับแข่งขัน พวกเขาไม่ นักกีฬาทุกคนจะไม่พอใจอยู่กับ สถิติในตอนแรก แต่เขาจะชื่นชมยินดีและพอใจกับ การแข่งขันครั้งสุดท้ายเมื่อพวกเขาได้รับรางวัล ทุกคน มองไปที่จุดหมายปลายทาง เมื่อเราแข่งขันฝ่ายวิญญาณเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องมองไปที่ทำไมครับ ปลายทางของเราเหมือนกัน ในที่นี้มีสองสาเหตุที่ทำให้เราที่จะต้องจับตามองไปที่พระเยซูคริสต์ประการแรกพระเยซูคริสต์เป็นผู้บุกเบิกความเชื่อ เป็นผู้เริ่มต้นก่อตั้งหรือนำความเชื่อของเรา ประการที่สองพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่ทำให้ความเชื่อของเรานั้นสมบูรณ์ อย่างที่ผมเคยบอกพี่น้องใช่ไหมครับว่าในเวลานี้มีคำสอนมากมายในอินเทอร์เน็ต บางคนก็เน้นขวาจัดบางคนก็เน้นซ้ายจัด บางคนก็บอกเชื่อพระเยซูแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยขึ้นสวรรค์โอ้โห คนนั้นก็เกินไปบางคนก็บอกว่าต้องรักษาธรรมบัญญัติ ต้องรักษาอย่างต้องเดินไม่กระดิก รักษาธรรมบัญญัติสองข้อรักพระเจ้ากับรักเพื่อนบ้านยังทำไม่ได้ใช่ไหม ถ้ารักษาธรรมบัญญัติบทบัญญัติของโมเสส ใครที่จะไปสวรรค์ก่อนเพื่อนรู้ไหมครับพวกฟาริสี พระเยซูชมฟาริสีนะพี่น้อง ถ้าความเชื่อของท่าน ถ้าการกระทำของท่านไม่เท่าพวกฟาริสีจะเป็นไงครับ ฟาริสีมันโอ้โหสุดยอดมากเราทุกคนไม่จุดครึ่งหนึ่งของฟาริสีไหม ไม่ได้ แต่เราอาศัยพระคุณของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ จับตามองดูที่พระเยซูคริสต์ ติดสนิทกับพระเยซูคริสต์วันต่อวัน เมื่อเรามีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเยซูคริสต์ชัยชนะก็จะเป็นของเรา พี่น้องครับเมื่อ วินาทีแรกที่เราเชื่อพระเยซูคริสต์เราก็ได้เริ่มแข่งขันกีฬาฝ่ายวิญญาณของเราแล้ว กีฬาแห่งความเชื่อฝ่ายวิญญาณของเราเนี่ย เวลานี้เรากำลังวิ่งแข่งอยู่ เรากำลังทำการแข่งขันอยู่ หนุนใจพี่น้อง อย่าหยุด อย่าเลิก อย่ายอมแพ้ สมัยผมเป็นวัยรุ่นก็มีเพลงหนึ่งใช่ไหม อย่ายอมแพ้อะไรแม้จะร้องไห้ใช่ไหมเพลงของอ้อมสุนิสา ลุกขึ้นสู้ไป เพลงก็บอกให้เราลุกขึ้นแล้วก็สู้ ผมจำได้ผมเคยเรียน ฟุตบอลกับโค้ช คนที่ผมไม่ชอบมากที่สุดคือโค้ชอะไรรู้ไหมครับโค้ชเยอรมันโอ้โหวิ่งมายี่สิบสองกิโลอ่ะ ไปปล่อยที่ปากน้ำปราณแล้วให้วิ่งกลับมาที่ปราณบุรีผมยังจำได้เลยโอ้โหวิ่ง บางคน เพื่อนบางคนก็ลักไก่ไง ขึ้นสองแถวมา บางคนออกมาที่หลังผมอ้าวไปถึงผมก่อนโค้ชจับได้ เอาขึ้นรถกลับไปไว้ที่เดิมทีนี้ขับรถตามเลยนะสุดท้ายต้องวิ่งสองรอบ บางคนวิ่งมาที่หลังผมเอ๊ะทำไมไปถึงก่อนผมมีคนไปบอกว่าคนนี้ขึ้นสองแถวมาบางคนก็โบกมอเตอร์ไซค์ไป